เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดี ดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง หรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็ที่วางไว้นะครับก็เรียกว่าเป็น ส่วนหนึ่งนะครับนะของมีดหมอนะ หลวงพ่อต่างๆนะครับที่ผมพยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายนะครับนำมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะจะเป็น มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างเช่นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะนำเอา ทุกเกจินะครับที่ผมได้กล่าวมาก็ เอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ แต่ที่ผมได้มีและก็ได้ทำคลิปไว้มากที่สุดก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อย่างที่ผมได้เรียนท่านไปนะครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ก็เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับเรียกว่าแพร่หลายกันแล้วกันนะ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับถ้าพูดถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะ ต้องเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเอางี้ดีกว่านะ คนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น ที่วางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมนะ ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นนะครับนะไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482นะครับนะ82 83นะ นะครับนะเป็นสิ่งที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะหากท่านไหนมีความสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496นะเบอร์ 086 329 1496นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ เป็นวัตถุมงคลหรือว่าเป็นเครื่องรางต่างๆของหลวงพ่อเดิมผมก็มีทุกอย่างนะครับนะ ก็แต่ที่มีมากที่สุดก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ที่ได้เรียนไปนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อเดิมเรียกว่าเป็นพิเศษนะครับนะ เอาล่ะครับก็จะไม่ได้เกริ่นอะไรมากนะครับนะเดี๋ยวเราวันนี้นะครับก็ นอกจากจะเป็นเสื้อยันนะครับนะก็จะเป็นมีดสลิกาจิ๋วนะครับนะ มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ เป็นมีดสลิกาจิ๋วด้ามไม้ฝักไม้นะ ส่วนนะครับจะมาเปิดให้ท่านรับชมก็จะเป็นมีดนะเล่มนี้นะครับเป็นมีดพับนะครับขนาดจิ๋วเช่นเดียวกันนะถือว่าเป็นมีดพับสลิกาเลยทีเดียวนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะก็จะ มานะครับนะให้ท่านได้รับชมนะวันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนี่นะ ก็จะเรียกว่าเป็นตะกรุดก็ว่าได้นะครับนะเวลาเก็บนะพับใส่เรียบร้อยนะครับนะก็จะเป็นเหมือนตะกรุดนะครับสามารถที่จะ ห้อยคอนะครับนะติดตัวไปไหนมาไหนได้เรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะ พอพับเสร็จแล้วนะครับก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่3นิ้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นสาลิกานะ เป็นมีดพับสาลิกานะครับนะ ที่หาได้ยากต้องบอกว่าอย่างนี้นะ นะครับนะก็นี่นะ พออยู่อันนี้อยู่ในฝักนะครับอยู่ในฝักเดี๋ยวก็จะ ลองเอามาให้ท่านได้ดูในส่วนของภายในนะครับก่อนไปดูในส่วนของภายในก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ มาพิจารณาดูนะครับนะ ความเก่านะครับนะมีเล่มนี้จะถูกสร้างขึ้นนะครับนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะ เป็นต้นมาเลยนะครับนะนี่นะ ก็เป็น ดูผิวเผินก็มองเหมือนกับ ของธรรมดานะครับนะเหมือนกับมีดธรรมดานะแต่ถ้าเราศึกษา จริงๆนะครับก็เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นมีดที่ไม่ธรรมดานะ ก็เขาเรียกว่ามีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับหากคนไหนที่ ไม่มีบารมีนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ คนที่จะมีสิทธิ์นะครับนะนำสิ่งเหล่านี้ไว้ในครอบครองเนี่ยต้อง มีเงินด้วยนะครับนะแล้วก็เป็นผู้ที่ มีบารมีด้วยนะครับนะ คนที่ไม่มีบารมีต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านนะครับนะพันล้านก็ไม่สามารถที่จะ มีสิ่งเหล่านี้ไว้ในครอบครองได้นะครับนะเอาละนะครับพอดูใน ส่วนภายนอกไปแล้วนะครับก็ เรามาดูในส่วนของภายในนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะกลับด้านนะครับนะ ให้ท่านได้นะครับตรงนี้จะมีส่วนล็อกนะมีจุดล็อกไว้นะครับนี่นะ ต้องห่วงนะครับนะก็ หมุนมาสักนิดหนึ่งนะครับนี่นะ หมุนมาสักนิดหนึ่งนะครับก็จะดึงออกมานี่นะครับนะ ตรง นะข้างในนี่ก็จะมีเป็นมีดพับนะครับนะพับไว้นะอีกชั้นหนึ่งนะ ตรงที่ท่านเห็นอยู่นั้นจะเป็นเหมือนฝักนะครับนะ นี่นะครับนะเป็นจิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะครับเต็มไปด้วยอักขระนะครับที่ อยู่ภายในนี่นะครับนะใบก็จะถูกเก็บอีกชั้นหนึ่งนะ พับไว้อีกชั้นหนึ่งนี่นะครับนะเต็มไปด้วยอักขระเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ดึงออกมานะครับนะเพราะเนี่ย พูดแป๊บเดียวก็ปาเข้าไป 7-8 นาทีแล้วนะครับนะ ตรงมีดนะครับจะลงอักขระนะตอกอักขระไว้นะครับนะตอกคำว่าอาสังวิสุโรปุสะภูพะนะ เป็นพุทธคุณ9นะครับนะเป็นพุทธคุณ9ถือว่าเป็น มนต์ขลังมากๆเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ซูมเต็มที่ให้ท่านได้เห็นแล้วนะ เป็นมีดพับขนาดจิ๋วนะครับนะ ต้องเรียกว่าเป็นมีดก้นย่ามของหลวงพ่อเดิมนะ ก็ที่ได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่างนี้นะ นี่นะครับก็นะใบจะถูกเก็บไว้ด้านในนะครับนะอีกชั้นหนึ่งนะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นอสังวิสุโลเหมือนกันนะครับแต่จะเป็น ท่องกับหัวนะ นะครับนะ เป็นท่องกับหัวนะครับด้านนู้นจะตอบคำว่าอ่านว่าอสังวิสุโลปุสะภูพะนะครับนะส่วนตัวนี้จะ อ่านว่านะครับนะพระพุทธนะครับนะพระพุทธ พระพุทธวิสุโลนะ วิ ปุโลนะครับนะสุวิสังอะนี่นะครับนะ จะอ่านกับหัวกันนะครับนะ อีกด้านหนึ่งจะต่อคำว่าอสังวิสุโลปุสะภูพะนะ ส่วนอีกด้านนี้จะต่อคำว่า พระพุทธสุวิสังอะนะครับนะ นี่นะ พระ ปุโลสุวิสังอะนะ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอ่านกลับนะ อ่านกลับนี่นะครับนะก็เอามาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นี่ครับเป็นนะครับพอออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ เป็น ของเก่านะครับของเก่าแก่นะ เรียกว่าหาได้ยากนะครับนะเรียกว่าหาได้ยากกันแล้วกันนะ นี่เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านรับชมนะครับนะ นี่นะครับเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะ นี่นะครับนะ ด้านนี้จะตอกอาสังวิสุโรปุสาปุพะนะครับเป็นพุทธคุณ9เป็นอักขระ9ตัวว่ากันง่ายๆนะ นะเอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ศึกษานะครับก็ เป็นอันว่านะครับทุกเล่มนะครับจะมีภาพนิ่งภาพถ่ายเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ แต่เวลามาทำคลิปนี่ผมจะ เน้นซูมนะครับให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะจะเป็นผิวของเหล็กก็ดีนะครับนะ ให้อ่านความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงว่ากันง่ายนะ ส่วนถ้าอยากจะดูเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับนะเข้ามาได้นะครับนะเป็น ID ไลน์ของผมนะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะบิ๊กวัน99ว่ากันง่ายนะครับนะก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีจะส่งภาพนะเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบเนี่ยไป ให้ท่านได้รับชมทางไลน์นะ ก็เพียงแอดไลน์เข้ามานะครับตามที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะ นี่นะครับก็ให้ดูความงดงามนะครับนะเวลาเรา พับนะครับนะใส่ เขาเรียกว่าฝักเข้าไปแล้วนะครับก็เหมือนกับตะกรุดนะ เรียกว่าเป็นได้2อย่างเลยนะครับนะจะเป็นมีดก็ได้เป็นตะกรุดก็ได้นะครับนะเดี๋ยวก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนี่นะ นี่นะครับนะพอพับเสร็จปั๊บก็ใส่เข้าไปนะครับนะ ใส่เข้าไปนะครับจะมีตัวล็อกนะครับมีตัวล็อกนี่นะหมุนเข้าไปปั๊บเนี่ยล็อกนี่นะครับนะ นี่นะ หมุนนะครับนะ นี่นะครับหมุนเข้าไปเนี่ยนะก็จะหมุนกลับนิดหนึ่งนะครับหมุนกลับนิดหนึ่งจะล็อกแล้วนะ มีตัวล็อกนะให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับนะเวลา เรา ล็อกเข้าไปแล้วก็จะเหมือนกับตะกรุดนะครับนะสามารถที่จะ ใส่สร้อยห้อยคอไปที่ไหนนะครับทุกที่ทุกคนทุกแห่งได้นะ นี่ก็นะครับนะก็ได้เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ12กับ05วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านเห็นว่านะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับนะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับนะ เยนะครับนะกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับนะนะครับนะขออภัยทีนะทุกท่านเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ